ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว อร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชม เป็นไหมฮะถ้าเกิดว่าสมมุติเราถูกหวยรวยเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะบอกกันไปเลย เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหูฉลาม พาไปเลี้ยงอาหารจีนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าบางทีพอเลี้ยงไปแล้วปั๊บอุ้ยตายทำไมราคาสูงขนาดนี้ วันนี้ผมก็เลยมีร้านอาหารจีนร้านหนึ่งนะครับมาแนะนำทานได้แบบสบายกระเป๋าครับนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับลองไปดูว่าแถวเนี้ยนอกจากร้านที่แนะนำแล้ว แถวละแวกเนี้ยมีอะไรน่ารับประทานกันบ้างครับ ช่วงอร่อยสุดเขต อร่อยสุดเขตวันนี้มากันที่เขตทวีวัฒนา พุทธมณฑลสายสอง แวะมาชิมบักกุเตที่ร้านเทียนเล้งกลิ่นยาจีนหอมๆ น้ำซุปเข้มข้น มีให้เลือกสั่งถึง ห้า ชุด เป๋าฮื้อเอ็นแก้ว กระดูกหมูตุ๋นเคี้ยวเพลินกรุบๆ บอกเลย ห้ามพลาด แต่ถ้ามองหาซีฟู้ดต้องร้านนี้ครับแห้วซีฟู้ดอาหารทะเลสดๆ กุ้งแม่น้ำเผาตัวเบ้งๆ ปูไข่นึ่งนมสด ปลาหมึกย่างไซส์ big หัวปลาหม้อไฟ เขาบอกมาว่าไม่ใหญ่ไม่สดไม่เสิร์ฟครับ หรือถ้าชื่นชอบอาหารไทยต้องไปร้านนี้ ครัวบ้านยี่สาร อาหารไทยพื้นบ้านจากสมุทรสาคร บรรยากาศบ้านทรงไทยอายุเก่าแก่ถึง สองร้อย ปี มาที่นี่ต้องสั่งปลาหมอเทศแดดเดียว น้ำพริกมหาดยำผักชะคราม หลนปู ควบคุมความอร่อยโดยเชฟตุ๊กตาไม่ผิดหวัง แต่ว่าร้านที่จะมาแนะนำในวันนี้ครับ เป็นอาหารเหลาในห้องแถว ราคาไม่แรง แต่ว่าเลิศรสสมชื่อ เข้ามาในร้านแล้วนะคุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกอยากจะทานอาหารจีนแล้วแบบว่าเออกระเป๋าเราไม่รั่วจนเกินไป ผมแนะนำร้านนี้ก็แล้วกันนี่ครับเฮียชัยสวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับพี่อ้วนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียชัยนะ ไตตง
ครับ
มันมีอีกร้านหนึ่งที่บางรักเป็นญาติกันไหม
เป็นของอากงนะครับ
ของอากงใช่ไหม
สมัยก่อนผมทำงานกับอากงกับอี
อ่า
อากงเขา เขาเสีย
เสียแล้วอ่า
พอเสียปุ๊บต่างคนต่างแยกแล้วคราวนี้ผมเลยต้องออกมาเปิดกิจการเอาเอง
เขาบอกว่าอาหารจีนร้านเนี่ยมันไม่ได้แพงมาก รสชาติดีเขาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงหรือเปล่า
ครับ จริงครับผมให้ปูปูเป็นก้อนหูก็ได้หัตถรสของหูจริงๆ
ต้องกินอะไรร้านนี้
signature ก็มีโอเคอันดับแรกหูฉลามกระเพาะปลาข้าวผัดปู
อ่า ข้าวผัดปู เห็นบอกที่ร้านเนี่ยมีเมนูอาหารจีนไม่เยอะหรอก
ไม่ทำเยอะเพราะว่าเราทำกันอยู่พ่อแม่ลูกสามคนน่ะ แฟนคือคนผัดผมคือปรุงน้ำแดง
อ่า อ่า
เราเน้นคุณภาพทำต้องทำให้อร่อยเหมือนที่เราทานเองอยู่ในบ้าน
เมนูอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
มีครับก็มีหมี่ผัดฮ่องกงกล้วยซี่หมี่ปอเปี๊ยะเผือกกวนฟองเต้าหู้ห่อกุ้ง
อ่า
กระเพาะปลาเจ้าสมุทรต้มยำใช่
แล้วก็พอมาไปต้มยำมันจะเป็นยังไงมันจะเสียรสชาติไหม
อ๋อไม่เสียครับเพราะว่าหนึ่งเราใช้วัตถุดิบสดๆใหม่ๆ
อืมอืม
เสิร์ฟร้อนๆพร้อมเตาไฟ
ทีนี้เขาบอกน้ำแดงร้านเฮียเนี่ยมีตั้งห้าน้ำแดงเนี่ยไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันครับผม
มันเป็นยังไง
อย่างกระเพาะปลาน้ำแดงต้องมีหวานนัว
อ่า
เหนียวนุ่มลื่นคอ
คือทุกอย่างเนี่ยคือคือทำน้ำแดงต่างหากขึ้นมาให้เหมาะสมกับแต่ละเมนู
ถูกต้อง
วัตถุดิบที่เลือกใช้ล่ะครับเห็นบอกปูนี่ใช้เป็นก้อนแล้วไม่ขาดทุนเหรอ
เราเอากำไรน้อยหน่อย
อืม
เราถือเราทำแบบครอบครัวเราจะอยู่นานเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและวิชาชีพเราก่อน
อ่าเอาละถ้างั้นวันนี้ผมขออนุญาตเอา
อ่า
signature แล้วกันหูฉลาม
ได้ครับ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมดังๆหน่อยแล้วก็มีกระเพาะปลาต้มยำ
ครับ แต่กระเพาะปลาน้ำแดงเจ้าสูตรผมขอยกเป็นหลังสุดเดี๋ยวกลัวจะไปกบรสอันอื่นก่อน
อ๋อ นี่คุณผู้ชม โอ้โหแต่ว่าเห็นไหมคือไปกินที่อื่นนะบอกตรงห้าร้อยมันก็ไม่ได้อย่างนี้นะ อืม ผมว่านะคุ้มก่อนนะแรกนะคุ้มเลยเนี่ยหูฉลามเป็นแผ่นๆเลย อือหือ จะใส่ผักชีถั่วงอกก็แล้วแต่แต่ว่านี่นี่ดูเนื้อปูให้เป็นก้อนๆอย่างนี้เลย กระเพาะปลาบ้างดีกว่า โอ้โห หม้อนี้เมื่อกี้น้องบอกสองร้อยโอ้โหอย่างนี้เลยนะคือไตตรงเนี่ยบอกตรงว่ายังไม่ทันกินมันคุ้มแล้วรู้สึกว่าคุ้มดูเนื้อปูดิ โอ้โหจะกำไรไหมเนี่ย น้ำแดงอันนี้ไม่เหมือนอันนี้นะอันนี้มันจะเข้มข้นอันนี้มันจะอ่อนหอมมากกว่าเออแปลกเนาะ พอเป็นกระเพาะปลาก็เป็นอีกแบบนึงเลยนะอันนี้เข้มข้นสไตล์หูฉลาม ที่ผมนั่งนึกเนี่ยไม่เอาคุณผู้ชมร้อน น้ำแดงเจ้านี้เนี่ยฮะเขาทำได้ดีคือมันไม่เหมือนกันเนี่ยตัวน้ำแดงกระเพาะปลา จะมีความอ่อนมากกว่าน้ำแดงหูฉลาม ข้าวผัดปูของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองมาชิมดูนี่ก็ให้ปูมาเป็นก้อนๆเหมือนกันจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะ เอาเอาเป็นว่านะข้อดีของร้านไต๋ตงคือไหมปูเป็นดอกปูมาเป็นดอกๆเลยแล้วก็มีแปะก๊วยด้วยแต่ผมว่าเขาจะดีตรงที่ว่าเขาให้ปูสมน้ำสมเนื้อ ร้อยห้าสิบเองอะฟองเต้าหู้ห่อกุ้งโอ้นี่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 น่ากินไหมอันนี้เวลากินก็ต้องมีน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยหน่อย อืม ร้อน กรอบนอกนุ่มในมันแน่นตรงเนื้อไส้มันอะ signature อีกตัวที่ต้องสั่งมากินสุดท้ายแล้วก็ควรจะมาทีหลังเมนูอื่นนะครับเฮียก็บอกว่าเขาเอาเครื่องต้มยำที่เป็นของแท้ไม่ใช่พวกผงอะไรนี่นะครับทำเสร็จแล้วก็กรองน้ำแล้วก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในหม้อนี้เลยแล้วก็มีเจ้าสมุทรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเป๋าฮื้อปูกุ้งปลาหมึกอะไรต่างๆที่สำคัญมีกระเพาะปลาในนี้ด้วยนี่กระเพาะปลาอยู่ด้านล่างนะครับตัวปูนี่เห็นไหม มีก้ามปูอย่างนี้ผมขออนุญาตชิมเลยนะ ปิดท้ายกันด้วยเมนูนี้ ขอชิมน้ำก่อนเลยอันดับแรก น้ำสีเหมือนกระเพาะปลาแต่รสชาติเป็นต้มยำนะฮะกระเพาะปลาต้มยำเจ้าสมุทรลองดูนะ อ่า มันเป็นน้ำแดงที่มีรสเผ็ดนะมันจะแบบว่ามีรสเผ็ดหอมเครื่องเทศเฮียทำได้ดีนะตัวนี้บอกบอกเลยนี่ อือหือ วัตถุดิบก็ดี อาหารจีนนะครับอร่อยอร่อยราคาสบายกระเป๋านะครับก็ลองแวะมาดูนะครับร้านไต๋ตง เลิศรสอยู่ตรงไหนครับเฮีย
อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสองตรงบ่อน้ำมันพลาซ่านะครับ
ถ้าเกิดมาไม่ถูกให้โทรมาที่เบอร์ไหน
เปิดใต้ใต้ล่างนี้เลยนะครับผม่
อาขึ้นให้เรียบร้อยแล้วหยุดวันไหนครับ
ผมหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมถ้าจันทร์ไหนตรงกับวันนักขัตฤกษ์ผมไม่หยุดจะเลื่อนไปหยุดวันพุธแทน
อ่าเปิดกี่โมงนะฮะ
นะครับผม ผมเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครับจนถึงสามทุ่มครับผม
ครับ แวะมาได้คุณผู้ชมพุทธมณฑลสายสองนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วและเดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ตัวนี้มาให้นะครับตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองนะครับเห็นสติกเกอร์ก็แวะเข้ามาชิมมาลองกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปดูครับจากคนทางบ้านสูตรประจำตระกูลครับ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง วันนี้นะครับเรามาแถวหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับในย่านบางบัวทองครับช่วงสูตรประจำตระกูลนะครับคุณผู้ชมมีสูตรอะไรเนี่ยบอกเราเลยครับเราไปทุกที่เลยนะฮะอย่างวันนี้ใครที่ชอบทานไก่นี่ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าเมนูที่เขาส่งเข้ามาวันนี้น่าสนใจมากจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ ช่วงสูตรประจำตระกูล อย่างที่เปิดไปครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานไก่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยเมนูนี้นะฮะสุดยอดเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่อ
อ่า ชื่อหนูไมค์กัญญาประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้จะมาทำเมนูชื่อว่า
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำงงไหมคุณผู้ชมไก่ใต้น้ำเป็นยังไงเราเท้าความไปนิดนึงก่อนว่าเมนูนี้เอามาจากไหนฮะ
อือหือ <laughs> พ่อกับแม่ค่ะ
ทำกินบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
ไก่ในวิธีการเลือกต้องเลือกไก่แบบไหน
จ้า กรณีที่ไม่มีไก่บ้านนะคะ
อ่า
อ่า เราเอาไก่เหนียว
ไก่เหนียวนะไก่เหนียว
ไม่ต้องแก่มากอันนี้เอาผิวนวลๆอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่า ผิวนวลๆไม่ต้องเหลืองเข้มไม่ต้องเหลืองเข้ม
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มาดูเครื่องปรุงมั่ง
มีน้ำปลา
น้ำปลาซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาว
เอาซีอิ๊วขาว
ผงปรุงรสอันนี้พริกแห้งต้องใส่พริกแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ผงปรุงรสพริกแห้ง
ถึงจะอร่อย
อ๋อ
แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
กระเทียม
กระเทียมไทยของเรา
จ้า
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ
ครับ
ตะไคร้ค่ะใบมะกรูด
อืม อ่า
ถ้าจะเพิ่มความแซ่บซ่าหน่อยก็คือกะเพรา
เดี๋ยวเรามาดูนะไก่ใต้น้ำทำยังไงเชิญพี่หนุ่มไมเลยครับอ่าเริ่มต้นใส่พริก
ไก่ใต้น้ำนี่ส่วนมากอ่ะคือรสจัดนะคะนำก่อนที่สองก็คือกระเทียมสามหยิบมือก็ได้อะ
รสจัด กระเทียม สามหยิบมือก็ได้อ่ะ
แล้วก็หอมแดงนะคะหอมแดงนี่จะเยอะหน่อยนะคะเพราะมันจะดับกลิ่นคาวนะคะ
หอมแดงไม่ต้องแกะเปลือกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ละเอียดขนาดไหนฮะคุณหนุ่มไม
หยาบๆค่ะไม่ต้องละเอียดมากใช่ค่ะโอเคค่ะ
เอาแค่หยาบๆใช่ไหม ได้ส่วนผสมแล้วปิ้งนี่ไปขโมยหม้อหลังบ้านมาให้
อ่า <laughs> ขั้นแรกนะคะเอาไก่ลงไปแล้ว
วันนี้เราทำประมาณจานหนึ่งเนาะ
ประมาณจานหนึ่งค่ะ
เวลาเอาไก่ลงนี่ก็เลือกเอานะถ้าเกิดว่าให้ข้างบ้านเราก็เป็นตีนเป็นปีกเป็นอะไรมั่งเครื่องในอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเกิดเรากินนั้นก็เป็นน่องเป็นอะไรเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยนะอันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็พริกลงไปคลุกเลย
อ่าที่ทำที่ตำไว้
พริกที่ตำไว้เมื่อกี้นะคะ
ลงไปคลุกเลย
น้ำปลาไอ้ซอสซอสซอสปรุงรสนะคะ
น้ำปลา อ่าซีอิ๊วขาวใช่ไหม
อ่ะฮะ
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
ครับผม ผงปรุงรส
อันนี้ผงปรุงรสนะคะ
ชวับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอือฮึ
อืม นัวแน่นอนนัวแน่นอน
ใส่ข่าลงไปนะคะ
เมนูผม ใส่ข่าลงไป
อือฮึ ตะไคร
อ๋อตะไคร้เป็นคนจังหวัดเลยนะส่วนผมไม่ใช่คนเลยหน้าก็เลยไม่เหมือนคนเลย
้ <laughs> ตะไคร้นี่ใส่ประมาณสองหัวนะคะมันจะได้ดับกลิ่นคาวใบมะกรูดนะคะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้หอม
ฉีกใบมะกรูดนี่ต้องฉีกไม่ฉีกมันไม่หอม คือมันเป็นเมนูที่น่ากินนะเนี่ย
แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ครับ
หั่นประมาณเท่านี้
ใส่เข้าไปฟับ
ใช่
ต่อไป
ผักชีรากใส่เข้าไปอ๋ออยู่ในนี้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 ค่ะใช่
ผักชี อ๋อรากนี่เราหมักอยู่กับไก่แล้ว อ๋อไก่นี่ไปหมักกับรากผักชีด้วยนะ
อือฮึ
อย่าลืม
แต่ส่วนมากพ่อแม่ทำให้ทานนะเนาะแต่ก่อนมันผักอย่างนี้มันไม่มีส่วนมากก็เป็นผักอีตูอย่างนี้บ้านนอก
อืม ไม่มี อันนี้ผักอีตู่คือใครอ่ะ
ใบแมงลักค่ะ
อ๋อใบแมงลักใช่ไหม
จ้า
ตกใจเรียกผักอีตู่งงเลย
<laughs> เพิ่มความแซ่บความร้อนก็คือกะเพรานะคะ
โอ้ย
ฉีกใส่เข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมหม้อที่
อ่ะ ใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่ค่ะไม่ต้องใส่นะ
มาดูความเป็นไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำว่ามันจะออกมายังไงนะคะ
ไก่ใต้น้ำ อ่ะ
โอเคไก่ที่เราคลุกกับเครื่องเทศไว้
ในหม้อไม่มีน้ำใช่ไหม
ไม่มีน้ำนะคะ
ไม่มีน้ำเลยนะในหม้อไม่มีน้ำ
ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปในหม้อ คนอีสานบ้านเฮานะครับ
อืม
ไม่มีหม้อนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> นะเพราะว่าเป็นหม้อที่ปรุงอาหารเยอะมากไม่ว่าจะทำอะไรกินก็ตาม
ใช่ค่ะ
หายนี่เป็นเรื่องเลยคนอีสานเนี่ยมีหม้อใบเดียวสารพัดประโยชน์มาก
โอเคนะคะ หม้อก็มาไว้ตรงนี้
อ๋อแล้วใส่น้ำข้างบน
ใช่ใส่น้ำข้างบ้นประมาณนิ้วหนึ่งประมาณก็สองข้อหนึ่ง
โอ ย ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง นี่ไงไก่ใต้น้ำไง
ใช่ค่ะข้างล่างคือจะไม่มีน้ำเลย
อ๋อ ไม่มีน้ำเลยนะ
ใช่
โอเค
แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ
อ่ะ เราก็ปล่อยให้มันต้มไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแรกๆนี่ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะไฟเบาๆก่อน
ยังนะยังไม่สุกแต่จะมาบอกว่าพอมันได้ที่ต้องคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไหม้ก้นหม้อต้องมีการคนด้วยโอ้หอมเลยว่าไฟเบาๆคนไปเรื่อยๆนะ
ใช่ จ้ะ โอเค
โอเคเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งไก่สุกนะผ่านไปสักระยะนะคุณผู้ชมครับมีทริคอีกแล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเดือดหรือว่าเริ่มร้อนมีไอขึ้นนี่ต้องเอาทิ้งเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยนค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือข้างหลังข้างล่างอ่ะไก่มันจะไหม้
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ปล่อยน้ำเดือดไม่ได้นะคือปล่อยพอน้ำมันเริ่มร้อนปุ๊บต้องเทออกเอาน้ำเย็นเปลี่ยน
อือฮึ ใช่ค่ะเอาน้ำเย็น
เอานี่เป็นทริคนะนี่เป็นทริคนะเอาเทน้ำทิ้ง
อือฮึเทน้ำออกนะคะ
โอ้น่ากินมากว้าว
อือฮึ
แล้วเราต้องเทน้ำเย็นลงไปแบบนี้
จ้า
เทน้ำเปลี่ยนลงไปขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเหมือนมันเป็นการจับเวลาไปในตัวนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมกลับมาใหม่มีทริคอีกแล้วต้องทั้งหมดกี่ครั้งนะ
สามค่ะ
สามครั้งนะครับต้องเปลี่ยนน้ำนะฮะรวมหมดต้องสามครั้งเอานี้ร้อนอีกแล้วต้องเอาออกอีกแล้ว
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะต้องเอาออกค่ะ
เอาออกอีกแล้วโอ้โหดูดิดูดิดูดิเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
โอเค
เนาะ น่ากินจริงๆ อ่ะเติมน้ำลงไปใหม่
อันนี้ครั้งที่สามนะคะ
ครั้งที่สามสุดท้ายแล้วอันนี้จับเวลาไปในตัวเอาละคุณผู้ชม น้ำเริ่มร้อนอีกครั้งหนึ่งสุกแล้วนะเอาออกนะ
ค่ะ
ว้าว นี่นี่นี่ตอนนี้น้ำไก่น้ำอะไรเครื่องปรุงมันออกมาแล้ว แล้วมันน่ากินมากๆเลยอ่ะ ผมตักใส่จานเลยนะ
ได้ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมดูนี่ไก่ใต้น้ำมันสุกแล้วโอ้โหเป็นตาแซบเด้อก็ขอบอกนะว่า
อร่อยใช่
ว่าน้ำมันอ่ะอย่าทิ้งคลุกข้าวอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ผมขอกินเนื้อเนื้อเลยเนาะ อือหือโอ้นี่สักยันมาหรือเปล่าเนี่ย หนังเหนียวมาก
<laughs> มันต้อง
คือไก่มันไก่หนังเหนียวอะเหมาะปาร์ตี้มากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะมันแซ่บมากคุณผู้ชมแล้วไก่สุกพอดีขาวแล้ว
ใช่
ตามน้ำสุกหมดครบเลยไก่มันอาจจะหนังเหนียวหน่อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นไก่
ถ้าเป็นไก่บ้านอ่ะ
จะไม่เหนียว
มันจะไม่เหนียว
อืมแต่เราหาไม่ได้นะกรุงเทพบางเดีย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้ำน้ำน้ำ ชิมน้ำหน่อย อือหือไก่ใต้น้ำขอบคุณพี่หนูไม้มากนะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้เรามีเงินรางวัลจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบให้ สองพัน บาทนะครับผลิตภัณฑ์ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งนะครับมอบผลิตภัณฑ์ให้ใช้หนึ่งชุดนะครับผลิตภัณฑ์ซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดและน้ำจิ้มสุกี้ตราตากี่มอบให้ใช้หนึ่งชุดครับและยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าไมโฮมสุขใจสบายกระเป๋าวันนี้มอบให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับมีสูตรดีๆอย่าเก็บเอาไว้คุณผู้ชมเอามาเผยแพร่กันให้เขาไปทำกินกันทำขายกันช่วงนี้ครับสูตรประจำตระกูลครับตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดย ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี่ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร มาถึงช่วงนี้ครับทัวร์ลงพุงคุณผู้ชมกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเรามีหลาย part มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอิ่มยกก๊วนกินตามฝันนะฮะมาเป็นครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะมาโชว์แลกอิ่มก็ได้นะครับสนับสนุนโดยธนาคารออมสินนะครับดูแลคุณมากกว่าใครวันนี้มีครอบครัวนี้เป็นผู้โชคดีกับเราสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีนะคุณพ่อนี่ดูรายการนี้ประจำ
ครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
วีระเพชรมณีครับ
เห็นบอกไม่พลาดเลยตี๋อ้วนชวนหิวชอบอะไรรายการนี้
ทุกอย่างที่พี่ตี๋อ้วนจัดอะ อะไรอะสนุก
มีอาชีพอะไรฮะ
ตอนอยู่กรุงเทพเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าพอไปกลับไปอยู่โพรามบ้านแฟน
อ่า
ก็เลยรับปากแก้เปลี่ยนทรงไม่มีช่าง
อ๋อจากร้านเหลือแค่จักร
ครับ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
อุตสาเพชรมณีค่ะ
อุษาเพชรมณีทำอาชีพ
เป็นแม่บ้านสาธารณสุข
เป็นแม่บ้านสาธารณสุขนะรายได้ดีไหม
ก็เดือนหนึ่งก็เจ็ดพัน
เจ๊โอ้โหไม่เยอะเลยเจ็ดพันลูกล่ะชื่ออะไรครับ ฮะ อภิสิทธิ์นี่คุณลงพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ <laughs> อภิสิทธิ์นะคนละอภิสิทธิ์นะคุณผู้ชมอันนี้อภิสิทธิ์ที่ได้มากินนะอันนี้เรียนอยู่เนาะปออะไรนะครับมสองคนนี้ชื่อ
เอกลักษณ์ครับ
เอกรัตน์มีอาชีพ
ขับรถบรรทุก
ขับรถบรรทุกหรือขับสิบล้อนั่นเองนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่เราใช่ไหมที่เอาปืนลงมาไม่ใช่ใช่ไหม ล้อเล่นนะ
ข่าวเมื่อข่าวเมื่อคืน
คุณพ่อมีอาชีพตัดเย็บนะรับแก้ทรงกางเกงต่างๆเห็นบอกว่าอยากจะพาครอบครัวเนี่ยมากินอาหารทะเลสดๆซีฟู้ดไม่ได้กินครอบครัวพร้อมหน้าอาหารดีๆมานานเท่าไหร่ละ
ก็ก็ก็นานมากแล้ว
นานมากแล้วนะ
<laughs> ก็ใช่
นานมากแล้ววันนี้อยากกินอะไร ซีฟู้ดใช่ไหมอยากกินซีฟู้ดถ้าพูดถึงซีฟู้ดคุณอยากกินอะไร
ครับ
ปลากระพง
ปลากระพงทอดน้ำปลาไหม
ทอดน้ำปลา
อื้อหือปลากระพงทอดน้ำปลาอยากกินอะไรครับอภิสิทธิ์อยากกินกุ้งคุณแม่อุตสาหอยากกินอะไรครับ เอาปูนี่ปูกุ้งปลาซีฟู้ดเดี๋ยววันนี้จัดให้ครบเลยเราก็เลยพามาร้านนี้คุณผู้ชมแซ่บซีฟู้ด ผมบอกเลยว่าคุณดูตอนนี้จบดูครอบครัวนี้กินปั๊บคุณต้องมากินร้านนี้เอาแค่ปลากระพงทอดน้ำปลาร้านเนี่ยผมว่าคนเจ้าของร้านสติไม่ดี ขายปลากระพงทอดน้ำปลาร้อยเก้าเก้าเอานี่แค่เมนูแรกก่อนนะอยากรู้เมนูอื่นไหม อยากรู้ใช่ไหม
ครับ
งั้นเราพาไปดูเลยครับวันนี้ครอบครัวคุณวีระจากโพธารามราชบุรีจะได้กินซีฟู้ดจากร้านแซ่บซีฟู้ดดังต่อไปนี้ครับ
เมนูที่โดดเด่นและ อยากจะให้มาชิมกันนะคะปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองตัวใหญ่เลยนะคะแล้ววันนี้ก็จะมีข้าวผัด double เนื้อปูโอ้โห เนื้อปูก้อนใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็จะมีเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวนต้มแซ่บปลาสลิดและอีกเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยของที่นี่คือปูไข่ดองน้ำปลาสูตรอาม่านะคะยังจะมีกุ้งย่างแซ่บอีกโอ้โหอยากจะบอกว่ามันแซ่บทุกเมนูเลยค่ะทุกอย่างที่แซ่บๆนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำอาหารทะเลอาหารทะเลก็สดแล้วก็ตัวใหญ่นะคะอยากให้ลองแวะมาทานกันดูว่าจะอร่อยและแซ่บเหมือนกับท่านผู้ชมที่โชคดีหรือเปล่านะคะ
โอ้โห นะเจ้าของร้านก็บอกไปแล้วว่ามีอะไรน่ากินบ้างแล้ววันนี้ผมดีใจมากที่เปิดโอกาสรายการนี้เปิดโอกาสแล้วให้คนที่ไม่มีได้ได้เขาเรียกว่าไม่มีโอกาสได้กินของอร่อยอ่ะได้มีโอกาสได้มากินในรายการนี้วันนี้ก็เปิดโอกาสให้คุณพี่วีระภรรยาแล้วก็ลูกนะลูกขับสิบล้อคุณพี่ก็รับปะผ้านะลูกเรียนอยู่นี่เป็นแม่บ้านนะแม่บ้านสาธารณสุขเอาวันนี้ผมสั่งให้เต็มที่เลยนะนี่เป็นเพียงส่วนน้อยของร้าน Zab Seafood นะพร้อมยัง
ขอบคุณครับครับ
พร้อมยัง หนึ่งสองสามลุยเลยฮะ คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นภาพจริงๆนะครับที่มานี่ก็ไม่เคยรู้จักกับผมมาก่อนนะฮะไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าทำไมเราไม่ได้มากินบ้างก็ลองถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ออมสินแล้วก็ส่งเข้ามาแต่ผมขอบอกเลยว่าคิวเยอะมากรอหน่อยแล้วถ้าเราติดต่อไปอย่าเล่นตัวเพราะถ้าคนเล่นตัวปุ๊บคิวการกินของคุณจะตกไปเป็นของคนอื่นทันทีนะแล้วกว่าจะวนกลับมาหาคุณเนี่ยรอเศร้าเลยนะผมบอกเลยรอเศร้าเพราะรายการเราคนดูเยอะมากนะฮะและคนที่สมัครเข้ามาเยอะจริงๆใช่ไหมแถวบ้านดูกันไหมเนี่ย ดูใช่ไหมเห็นไหมอุ้ยดีใจจังนี่มาจากโพธารามเลยนะมาจากโพธารามเลยดูทุกอาทิตย์
ครับ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรายการถามสั้นๆคุณพ่อวีระมีความสุขไหมครับวันนี้
มีความสุขมากครับ
ไม่นึกด้วยว่าจะได้มาได้มาแล้วเขามารอเฝ้ารอเนี่ยแล้วเนี่ยสี่โมงเย็นเพิ่งเจอกันแล้วก็ได้กินเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกินให้มีความสุขเลยนะทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้ววันนี้ขอบคุณร้าน Zab Seafood ถ้าคุณไม่มากินนะโอ้ยผมจะบอกเลยว่าคุณพลาดเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของร้านให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ไปดูกติกาก่อนครับ เพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินประเภทใดก็ได้แล้วเขียนบอกมาว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาที่หน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง โครงการเอลิก้าวิวสมุทรสาคร Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก วันนี้ขอบคุณคุณดานะ ร้าน Zab Seafood นะครับ อาหารดีสดใหม่ ข้อสำคัญราคาถูกด้วยคุณผู้ชม รีบมาทานกันเลยนะฮะร้านอยู่ตรงไหนครับ
ตั้งอยู่ในโครงการ TTN Avenue นะคะ บนถนนนางลิ้นจี่ ซึ่งอยู่ติดกับตึกเจเพชรหรือจะเข้าอีกทางหนึ่งก็คือจันเก่าซอยหนึ่งค่ะ
อ่าแวะมาได้เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ ทุ่มเลยนะคะ เปิดทุกวันเลย แล้วเรายังมีบริการ Delivery ด้วย
สั่งปูดองไปกินได้ สามร้อยกว่าบาทเองนะ
ได้ค่ะ <laughs>
แล้วก็ถ้าเกิดมาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวดูปุ๊บบอกมาจากรายการลดให้เท่าไหร่ครับ
ลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึงเอ่อ
สามสิบมิถุนา
ได้เลยค่ะ <laughs> โอเคได้เลยค่ะ
ให้สามเดือนเลยคุณผู้ชม รีบมาเลยนะ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ออมสินนะครับ มอบแทนคำขอบคุณนะครับ ดูแลคุณมากกว่าใครนะคร
ค่ะ ขอับคุณมากค่ะ
บ